สวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียน วันนี้นะครับมาพบกับคุณครูสุภวัฒน์กองขัน หรือเรียนง่ายๆสไตล์ครูปลั๊กนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ ในเรื่องของสุขภาพของฟันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องระยะของฟันผุนะครับ ว่าฟันผุของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ระยะนะครับ ไปชมคลิปกันได้ครับผม ฟันผุของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ระยะนะครับ วันนี้นะครับนักเรียนก็จะมาเรียนรู้ว่าแต่ละระยะนะครับ แสดงอาการอย่างไร และนักเรียนจะมีวิธีการสังเกตได้อย่างไรว่านักเรียนฟันผุอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ ระยะที่หนึ่ง กรดเริ่มทำลายชั้นเคลือบฟัน อาจเห็นเป็นรอยสีขาวขุ่นบริเวณที่เป็นผิวเรียบของฟัน หรือหลุมร่องฟัน แต่ยังไม่มีแสดงอาการนะครับ วิธีการรักษานะครับ นักเรียนก็แปรงฟันให้สะอาดที่มีสารฟลูออไรด์นะครับ ก็จะช่วยยับยั้งการลุกลามของฟันผุได้ ฟันผุระยะที่สอง เกิดการกัดกร่อนลึกลงไปถึงชั้นเนื้อฟัน ที่มีสีเทาดำ เห็นรูผุมีเศษอาหารติด จะลุกลามเร็วกว่าระยะแรก เนื่องจากชั้นเนื้อฟันแข็งแรงน้อยกว่าชั้นเคลือบฟัน จะเริ่มมีอาการเสียวฟัน เมื่อถูกของร้อน เย็น และหวานจัด ระยะนี้จำเป็นต้องพบทันตแพทย์ เพื่อทำการรักษาโดยการอุดฟัน ฟันผุระยะที่สาม มีการทำลายลึกถึงโพรงประสาทฟัน มีอาการอักเสบของเนื้อเยื่อภายในโพรงประสาทฟัน อาการของระยะนี้ก็จะมีอาการปวด อาจปวดตลอดเวลาหรือปวดเป็นพักๆ และมีการตกค้างของเศษอาหาร มีกลิ่นปาก การรักษาระยะนี้จำเป็นต้องพบทันตแพทย์เพื่อทำการรักษาโดยการอุดฟันหรือรักษารากฟัน ฟันผุระยะที่สี่ ระยะนี้ถือว่าเป็นขั้นรุนแรง ผู้ป่วยทนเจ็บปวดจากการอักเสบจนผ่านเข้าสู่ระยะนี้ แสดงว่าเนื้อเยื่อโพรงประสาทฟันจะถูกทำลาย ลุกลามไปที่ปลายรากฟัน การรักษาจึงจำเป็นต้องถอนฟันซีกนั้นออก และหลังจากการถอนฟันควรต้องใส่ฟันเทียมทดแทน เพื่อช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร และป้องกันฟันข้างเคียงไม่ให้เอียงล้ม และรวมถึงความสวยงาม เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนในเรื่องของระยะของฟันผุนะครับ ฟันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของอวัยวะในร่างกายนะครับ ซึ่งทำหน้าที่หลักนะครับในการบดเคี้ยวอาหารนะครับ เราก็ควรที่จะดูแลฟันของเราให้ดีนะครับ เพราะนอกจากฟันผุแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมบุคลิกภาพนะครับ ให้เรายิ้มได้สวยงามอีกด้วยนะครับ วันนี้นะครับครูปลั๊กนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ